สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Blast Off ซึ่งเหมือนเราเคยเล่นเกมนี้แต่ว่าเพื่อทำให้แฟร์ๆเดี๋ยวเราจะทำกฎกติกา เอ้ยหมายถึงไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่แต่งกฎกติกาแบบนั้นแต่เราจะอธิบาย
ได้
ก็คือเราเคยเล่นเกมนี้แล้วแล้วก็ โอ พี กว่าเธอใช่ไหมดิ
อ๋อ
เรามีแบบที่ขุดอะไรดีกว่าของเธอ
โอ้ อืม
ซึ่งที่เราคิดก็คือสมมุติเธอมีที่ขุดเวลหนึ่งเอ๊ะเอาแบบนี้ สมมุติเรามีที่ขุดเวลหกก็คือที่ขุดดีที่สุดของเรา เราจะใช้ที่ขุดเวลหนึ่งเหมือนเธอ จนกว่าเธอจะข้ามที่ขุดเวลหกเราถึงจะใช้ของเราได้เข้าใจไหมเด้
อืมอืมอืม
สามก็คือเราจะแข่งกันนะทุกคนว่าใครนั้นไป ที่ดวงจันทร์ก่อน เอ้ยมาเออเออได้ สามสองหนึ่งเริ่ม เราเคยเล่นเกมเดียวนี่ เราเคยเล่นเกมเดียวไม่ใช่หรอ งงนะ ทำไมในเกมนี้ต้องมี tutorial ให้เราในเมื่อเราเคยเล่นเกมนี้แล้ว
คลาหาดไง
เดี๋ยวเรมดิเราเรามีของดีด้วยนะ อยู่ไหนเธออยู่ดวงจันทร์ยังไงอะ
เออเออ อ้าว
เธออยู่ดวงจันทร์ได้ยังไงกลับมาที่โลกดิ
ไม่รู้อะ
bro ตอนเธอกด play เธอวาร์ปมาที่ดวงจันทร์แน่เลย ตอนเธอกด play อะ
อะไร ดูนะคะ
เนี่ย ที่เธอควรมาเออ ลงมาเราดูดิเห็นปะดูของเราดู
อ่
แล้วก็ดูกระเป๋าเราดิมเด้เรา ดูกระเป๋าเราต้องเพื่อให้แฟร์ๆดูกระเป๋าเรามันมันเหลืองดิมันเหลืองดิดู
า พวกฉันพูดว่าเออไง
เหมือนเราเคยมีหุ่นยนต์นะมาดูดิ
เห็นแล
bro มาดูใก้ล้ๆเป็น
ว
ชิปส์
เอ
เออเออเพื่อแฟร์ๆเดี๋ยวเราจะใช้เพื่อแฟร์ๆเดี๋ยวเราจะใช้เออ
อ
เดี๋ยวจะใช้จรวดเหมือนเธอ แล้วก็ เครื่องเหมือนเธอ แล้วก็กระเป๋าเหมือนเธอ โอเคเริ่มแข่งกันได้
อี
อ๋อช่วยกดทีหนึ่ง อ๋อต้องกด โอเคคราวนี้เมื่อได้น้ำมันเต็มก็ไปที่จรวดโอเค
อย่าหลอนมัน
เอาเออกระเป๋าเราเต็มแล้วโอเคได้เราไปแล้ว ที่จรวด โอเคผ่านเคลมแล้วก็ ใส่จรวดทั้งหมดเอ้ยใส่น้ำมันทั้งหมดเข้าไปอยู่ตรงนั้นอ๋อโอเค launch สามนะกด launch ก่อน แล้วเรายังไม่ได้ trans fuel เราหาย อ๋อ โอเค โอเค กด E สิเราเราต้องรีบขึ้นจรวดเรา อ้าวคุณแล้ว ถ้าไม่รู้อ่ะจริงๆว่าคือจรวดยังไงอ่ะ
ช็อปก็
เย้เราได้ร้อยแปดสิบสามบาท
บายจอก บายจอก ไงอ่ะ How to play
ทุกคนขอโทษนะน้องเราไม่เคยเล่นเกมนี้น้องเราก็ไม่รู้
วอหยุดโกหกดิ
แค่กด E ไม่ไม่ใช่นั้น
กด E
อันนี้เอ อ แล้วก็กด E ตรงปุ่มแดง กด E ตรงปุ่มแดงอันนั้นเออเขียน
กด E ตรงปุ่มนะ เออช่างเถอะ
ขึ้นจรวดดิทำไมขึ้นอ่ะ กดปุ่มแดงแล้วขึ้นจรวดดิ
กดปุ่มแดงแล้วไง
นั่นไม่ใช่ปุ่มแดง
นี่เหรอ
เออบรา
นั่นมันก็เหมือนปุ่มแดง ว้า อะไรอ่ะ ทำไมได้แค่นี้อ่ะ
แล้วทำไมเราไปสูงกว่าเธอ เพราะ ก่อนที่ ตอนนั้นอะเราเล่นเกมนี้แล้วตอนนั้นเราเล่นเกมนี้นานแล้วเนาะใช่ไหมแบบ ปีที่แล้วมั้งใช่ปะเราเล่นเกมนี้ปีที่แล้วหรือตอนปีสองพันยี่สิบสองไม่รู้ ปีที่แล้วใช่ปะ
อืม เออนะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะลีฟเราก็ใส่น้ำมันเข้าไป ทำให้เราขึ้นไปได้เยอะขึ้นเพราะว่าในจรวดเรามีอยู่เก้าสิบหกน้ำมันก็คือน้ำมันอันเก่าที่เน่าอยู่ตรงนั้นเก้าร้อยปีแล้วว่ารู้ป่ะ
เก้าร้อยปี
ไม่มาถึงหนึ่งปีที่แล้ว
สองใช่เหรอ
เออสองปีหรือหนึ่งปีที่แล้วไม่รู้อะ มันมีน้ำมันเก้าสิบหก อันที่อยู่ในจรวดเราตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นน้ำมันเน่าเราก็เลยไปได้ไกลกว่าเธอเพราะก่อนที่เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ เราเล่นอะเราใส่น้ำมันอันเก่าเข้าไปอะเข้าใจไหม เออง่ายๆเดี๋ยวเราพูดใหม่ ก็คือครั้งสุดท้ายที่เราเล่น
รู้รู้รู้
อธิบายให้ทุกคน ก็คือครั้งสุดท้ายที่เราเล่นเกมเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป แล้วปีหนึ่งต่อมาหรือสองปีต่อมา น้ำมันมันก็กลายเป็นน้ำมันเน่าเพราะเราไม่ได้เล่นนานไงแล้วหลังจากนั้น
Not อ๋ออ๋ออ๋อ
เรากลับมาเล่น ก็ปรากฏว่ายังเหลือ เก้าสิบหก น้ำมันอยู่ข้างใน
เอาแล้วอันนี้หายไปไหนอะ Not ย่ออะไร อ๋อ อันนี้ของฉัน อ๋อ
อ๋อฟิลบอสก็เหมือนแบบ สัตว์เลี้ยงเหมือนเป็นบีไง เออทุกคนเราคิดว่าอีกชาติหนึ่งกว่าพอจะไปถึงพระจันทร์บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย